ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องออโต้เกียร์ช่องที่รวมเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นใหม่รถต้นแบบรถหายาก หรือแม้แต่รถยอดนิยมที่เราคุ้นเคยกันดี และในวันนี้เราจะพาไปพบกับรถยนต์ขนาดเล็กที่พัฒนาใหม่ให้ตอบโจทย์คนเมืองได้ดียิ่งขึ้น นั่นคือ Nissan Almera รุ่นปี 2025 รถซีดานยอดนิยมที่ยังคงครองใจผู้ใช้จำนวนมากทั่วโลก ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีที่ครบครันและประหยัดน้ำมันอย่างยอดเยี่ยม Nissan Almera ปี 2025 มาพร้อมกับงานออกแบบภายนอกที่ปรับปรุงใหม่เพื่อให้ดูทันสมัยและสปอร์ตยิ่งขึ้น ด้านหน้าของรถถูกออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นด้วยกระจังหน้าแบบ V-Motion รุ่นใหม่ที่มีความกว้างและลดระดับลงต่ำเข้ากับแนวกันชน ไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED DRL ดีไซน์เรียวยาวเพิ่มความเฉียบคมและดูหรูหรา กันชนหน้าถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่ชัดเจนพร้อมช่องดักอากาศที่เพิ่มประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์ ด้านข้างของตัวรถยังคงรูปลักษณ์ของรถซีดานขนาดเล็กแต่ถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่พลิ้วไหวมากขึ้น เสาซีถูกปรับรูปทรงให้มีมิติและช่วยให้รูปลักษณ์ดูทันสมัยขึ้น มือจับประตูเป็นแบบโครเมียมล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วลายใหม่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและโดดเด่นในทุกมุมมอง เส้นสายด้านข้างที่พาดจากไฟหน้าไปจนถึงไฟท้ายเพิ่มความต่อเนื่องในการออกแบบ ด้านท้ายของ Almera ปี 2025 ยังเน้นความสปอร์ตด้วยไฟท้ายเลดทรงบูมเมอแรงพร้อมกันชนท้ายดีไซน์ใหม่ที่มีเส้นแบ่งสีชัดเจน เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถโดยรวม สปอยเลอร์ท้ายขนาดเล็กช่วยเสริมความลงตัวของดีไซน์ และยังเพิ่มแรงกดที่ล้อหลังเพื่อเสถียรภาพในการขับขี่ ภายในห้องโดยสาร Nissan Almera 2025 ยังคงเน้นความกว้างขวางและสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง แผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่หรูหราด้วยวัสดุคุณภาพสูง แผงหน้าปัดแบบดิจิทัล TFT ขนาด 7 นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วน หน้าจอสัมผัสกลางขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเชื่อมต่อบลูทูธและ USB ที่มีให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เบาะนั่งของ Almera ปี 2025 ถูกออกแบบใหม่ให้โอบรับกับสรีระมากขึ้น พนักพิงปรับองศาได้ดีขึ้นเบาะนั่งด้านหลังมีพื้นที่ช่วงขาและหัวไหล่กว้างสบายแม้เป็นผู้โดยสารผู้ใหญ่ วัสดุที่ใช้เป็นผ้าคุณภาพดีหรือเบาะหนังสังเคราะห์ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ 3 ก้านปรับระดับสูงต่ำและใกล้ไกลได้ ปุ่มควบคุมต่างๆบนพวงมาลัยสามารถควบคุมเครื่องเสียงและหน้าจอได้อย่างสะดวก ขุมพลังของ Nissan Almera ปี 2025 ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.0 ลิตรเทอร์โบ 3 สูบให้กำลังสูงสุด 100 แรงม้าและแรงบิด 160 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่พัฒนาขึ้นให้มีการตอบสนองที่เร็วขึ้น อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ 10 วินาที ซึ่งถือว่าเหมาะสมสำหรับการใช้งานในเมืองและเดินทางระยะกลาง ความประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 23 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ส่วนด้านหลังเป็น torsion beam ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคง พวงมาลัยไฟฟ้าแปรผันตามความเร็วช่วยให้ควบคุมรถได้แม่นยำในทุกสถานการณ์ ระบบเบรกหน้าเป็นแบบดิสเบรกและหลังเป็นดรัมเบรกที่ให้ประสิทธิภาพในการหยุดรถที่ดีและเหมาะสมกับขนาดของรถ เทคโนโลยีความปลอดภัยใน Almera ปี 2025 จัดมาให้อย่างครบครันทั้งในเรื่องระบบความปลอดภัยเชิงป้องกันและเชิงรุก เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบเตือนจุดอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองภาพรอบคันแบบ 360 องศารวมถึงเซ็นเซอร์ถอยหลังที่ช่วยให้จอดรถได้ง่ายขึ้น อีกจุดเด่นของรุ่นนี้คือความเงียบภายในห้องโดยสารที่ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นด้วยการเพิ่มฉนวนกันเสียงบริเวณห้องเครื่อง พื้นรถและประตูช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกขณะขับขี่ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติที่สามารถควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะสมทั้งในฤดูร้อนและฤดูฝน และยังมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังในบางรุ่นย่อยเพื่อความสบายมากยิ่งขึ้น Nissan Almera ปี 2025 ยังมีระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยปุ่มกด ระบบกุญแจอัจฉริยะที่สามารถปลดล็อกประตูได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจ ระบบล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อรถเคลื่อนที่ รวมถึงช่องเก็บของหลากหลายตำแหน่งทั้งคอนโซลกลาง ช่องวางแก้ว และช่องเก็บของที่ประตูเพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ในด้านความคุ้มค่า Nissan Almera ปี 2025 ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์คนเมืองได้อย่างดีเยี่ยม ด้วยราคาที่เข้าถึงได้ค่าบำรุงรักษาต่ำและการประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีบริการหลังการขายจากศูนย์บริการของนิสสันที่ครอบคลุมทั่วประเทศ รวมถึงการรับประกันคุณภาพนานสูงสุดถึง 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีที่ครบครันความประหยัดและปลอดภัย Nissan Almera ปี 2025 จึงเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ขนาดเล็กที่ใช้งานได้จริงทั้งในเมืองและนอกเมือง และตอบโจทย์ทั้งคนโสดครอบครัวเล็กหรือผู้ที่ต้องการรถคันแรกที่เชื่อถือได้ หากคุณชอบรีวิวรถยนต์แนวนี้อย่าลืมกดติดตามช่องรีวิวเพื่อไม่พลาด